สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะชวนมารู้จัก กับสรรพคุณของต้นข่อยกันนะคะ ต้นข่อยมีถิ่นกำเนิดแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทย โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ถึงขนาดกลางมีความสูง ห้าถึงสิบห้า เมตร ลำต้นและกิ่งก้านค่อนข้างคดงอ มีปุ่มปมอยู่รอบๆต้น เปลือกต้นสีเทาอ่อนบาง ขรุขระเล็กน้อย แตกเป็นแผ่นบางๆ และมียางสีขาวเหนียวข้น ซึมออกมา แตกกิ่งก้านสาขามากเป็นพุ่มทึบ สำหรับสรรพคุณของต้นข่อยนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ต้นข่อยมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย สอง เปลือกและต้นใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ สาม เมล็ดสามารถนำมารับประทานเป็นยาอายุวัฒนะได้ สี่ เมล็ดช่วยให้เจริญอาหาร ห้า เปลือกนำมาต้มกับเกลือ จะได้เป็นยาอมช่วยแก้รำมะนาดได้ หก เปลือกต้นมีสรรพคุณช่วยแก้ริดสีดวงที่จมูก ด้วยการใช้เปลือกต้น ม้วนทำเป็นยาสูบ เจ็ด กิ่งสดช่วยทำให้ฟันทนแข็งแรง ฟันไม่ผุ ไม่ปวดฟันด้วยการใช้กิ่งสดประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว นำมาหั่นแล้วต้มใส่เกลือ เคี่ยวให้งวด เหลือแค่น้ำครึ่งเดียว นำมาอมเช้าเย็น แปด เมล็ดช่วยฆ่าเชื้อในช่องปาก และทางเดินอาหารได้ ด้วยการใช้เมล็ดรับประทานและต้ม น้ำอมบ้วนปาก เก้า ช่วยแก้ไข้ด้วยการใช้เปลือกนำมาต้มกับน้ำรับประทาน สิบ เปลือกช่วยดับพิษภายในร่างกาย สิบเอ็ด เปลือกข่อยช่วยแก้อาการท้องร่วง สิบสอง ช่วยแก้อาการบิด แก้ท้องเสีย ด้วยการใช้เปลือกนำมาต้มกับน้ำรับประทาน สิบสาม ใบข่อยสดๆนำมาปิ้งไฟ ชงกับน้ำดื่ม ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้ สิบสี่ ช่วยขับลมในลำไส้ สิบห้า เปลือกใช้ทาริดสีดวงได้ สิบหก เปลือกและรากช่วยรักษาแผลได้ สิบเจ็ด เปลือกช่วยรักษาโรคผิวหนังได้ สิบแปด เปลือกช่วยแก้พยาธิในผิวหนังได้ สำหรับสรรพคุณของต้นข่อยยังมีอีกมาก หากท่านใดสนใจศึกษาได้นะคะ สวัสดีค่ะ